รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ริมแม่น้ำนครชัยศรีค่ะ เพราะว่าเราจะพาไปสัมผัสกับที่พักแห่งหนึ่งค่ะ ที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติต้นไม้น้อยใหญ่ ให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนมาอยู่บ้านญาติเลยค่ะ กับที่นี่เลย บ้านริมน้ำพนาวานานั่นเองค่ะ
ครับพี่เพียงสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือน้องพ
สวัสดีครับผมคีรับ
ทุกคนค่ะนี่คือน้องพีค่ะ เป็นเจ้าของบ้านริมน้ำพนาวนาแห่งนี้นั่นเอง โอ้โห พอเดินเข้ามาข้างในนะคะ รู้สึกแบบร่มรื่นมาก อุ้ยมีไอน้ำมาด้วย แล้วก็รู้สึกแบบว่าโอ้เป็นแบบสไตล์การตกแต่งที่มันกึ่งกึ่ง
<laughs> มาพอดี
local กึ่งกึ่ง modern เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผม
อยากรู้จังเลยว่ามีที่มาที่ไปยังไงอะคะน้องพี
ครับก็บ้านหลังเนี้ยนะครับสร้างขึ้นมาตอนช่วงโควิดพอดีอะไรเงี้ยครับก็
อื ม
ด้วยความที่คุณพ่อผมเขาอยากจะให้มีสถานที่สำหรับพักผ่อนสำหรับครอบครัวครับแล้วก็โดยเฉพาะอาม่าของผมที่เขาแก่แล้วอะไรเงี้ยอยากให้อาม่าเขาได้มาอยู่ริมน้ำผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับก็เลย
อ๋อ อื ม
มาเจอที่ตรงนี้ครับแล้วก็สร้างเป็นบ้านพักขึ้นมาตรงนี้
อ๋อ
อย่างที่เรารู้กันครับพอโควิดช่วงแรกๆเนี่ยเราทุกคนทำอะไรกันไม่ได้เลยเนาะแล้วก็เพิ่งจะมามีปีที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ทุกอย่างเริ่มซาลงเนาะทุกคนเริ่มกลับไปใช้ชีวิตปกติทีเนี้ยพอผมเห็นบ้านเราไม่ได้ถูกใช้งานเนี่ยครับบ้านมันก็จะเหงา
อืม อ่า อืม
แล้วก็มันก็ผมเห็นมันก็รกมันก็อะไรอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะทำให้บ้านมันกลับมามีชีวิตชีวาอะไรเงี้ยครับก็เลยลองขอพ่อคุณแม่เอามาทำเป็นโฮมสเตย์เล็กๆดู
โอ้แล้วแบบนี้ที่นี่แบ่งออกเป็นกี่โซนยังไงบ้างเหรอคะ
ครับก็ในบ้านพักอะนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามโซนด้วยกันครับหลักๆก็จะมีเป็นโซนบ้านพักที่จะแบ่งออกเป็นสี่หลังอะนะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีเป็นโซนคาเฟ่สำหรับนั่งทานอาหารอะไรเงี้ยได้แล้วก็จะมีเป็นโซนลานกลางบ้านที่จะเป็นที่ตั้งของสระว่ายน้ำแล้วก็อยู่ติดกับริมน้ำด้วย
โอ้โหคราวนี้อยากเห็นแล้วค่ะน้องพีเดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยดีกว่า
ได้ครับผม ยินดีเลยครับ
ขออนุญาตไปบุกบ้านนะ
ได้ครับเชิญเลยครับผม
คะไปกันค่ะ เราเริ่มจากไปชม ห้องพักก่อนเลยเนาะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวเชิญขึ้นทางนี้เลยครับ
ไปค่ะ โอ้โหสวยงามมากเลย
ครับก็ ตรงโซนเนี้ยนะครับก็จะมีบ้านพักทั้งหมด3หลังก็จะเป็นบ้านพักที่ยกสูงขึ้นมาทั้ง3หลังเลยครับก็จะมองเห็นแม่น้ำได้ค่อนข้างชัดทีเดียวค่รับก็หลังที่จะพาไปดูก่อนเนี่ยเอาเป็นหลังนี้แล้วกันครับ
ใช ค่ะ
บ้านหลังนี้จะชื่อบ้านระดาวันนะครับก็ถ้าสังเกตเนี่ยบ้านแต่ละหลังก็จะมีชื่อเรียกชื่อของแต่ละหลังเนี่ยก็จะตั้งตามต้นไม้หรือว่าดอกไม้ที่เหมือนอยู่ตามรอบๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ หลังแรกขอเข้าไปชมหน่อยนะ
ใช่ ได้ครับยินดีเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้โห หุยแบบเป็น feel สไตล์แบบว่าห้องนอนที่แบบมีความ homey เหมือนมาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่ เสน่ห์ของห้องนี้จริงๆก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับก็คือความที่เขาจะดูอบอุ่นหน่อย
อ่า
ใช่คือจะ cozy มาก
ห้องน่ารักมากอย่างห้องนี้นี่คืออยู่ได้ประมาณกี่ท่านคะ
ๆครับก็ปกติบ้านพักทุกหลังจะอยู่ได้สองท่านนะครับเป็นื
อ ม
รวมอาหารเช้าด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมากัน3ท่านหรือว่า4ท่านครับจริงๆก็สามารถเสริมที่นอนเพิ่มเติมได้ไม่ต้องเปิดบ้านใหม่อีกหลังหนึ่งครับก็ตรงโซนเนี้ยเรา
อ๋อ นอนตรงนี้เลย
ใช่คือมันเป็น sofa bed เนาะที่นั่งกับพื้นเราก็สามารถปรับให้สามารถนอนได้แล้วก็แม่บ้านเนี่ยจะเอาพวกผ้าปูหรือว่าเอาผ้าห่มหมอนอะไรเงี้ยเข้ามาให้ผู้ใหญ่หนึ่งท่านเนี่ยจะเสริมที่700บาทรวมอาหารเช้าแต่ว่าปกติถ้าเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยครับเราก็จะให้เข้าพักฟรี
อืม อ่ะ แอบเห็นตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเป็นห้องน้ำครับผม
แอบไปชมหน่อยดีกว่าห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง
ครับ
โหห้องน้ำก็แบบมีแสงธรรมชาติแล้วก็สามารถเปิดออกไป
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องมีแบบอ่างอาบน้ำแล้วแบบเปิดโล่งอย่างนี้เห็นวิวด้วยอ่ะ
ครับก็เราอยากให้บ้านพักทุกหลังก็คือสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับก็บางคนหลายๆคนเนี่ยก็คงเวลาไปพักผ่อนก็ชอบแช่น้ำร้อนๆ
อ่า
ใช่นี่เราก็เลยเราด้วยความที่บ้านเขายกลอยด้วยเนี่ยก็จะมองเห็นไปจนถึงแม่น้ำได้เลย
นี่
ครับ
โอ้โหเห็นห้องนี้แล้วนะคะทั้งแบบในโซนห้องน้ำแล้วก็แบบห้องนอนนะอยากจะรู้จังเลยว่าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เหรอ
ครับถ้าเกิดเป็นวันจันทร์หรือว่าเป็นวันธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยครับราคาบ้านพักก็จะต่ำที่สุดอยู่ที่ราคาบ้านหลังละ2,500
อืม
ครับใช่บ้านพักรวมอาหารเช้า
คือราคาเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับราคาเดียวกันหมดเลยทั้งสี่หลัง
อ๋อแล้วก็มีรวมอาหารเช้าด้วย
ครับผม ครับรวมอาหารเช้าของแขกสองท่านนะครับ
อ่าฮะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมีพักเพิ่มก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่แล้วแต่เป็นกรณีไปต้องให้ทางน้องพีพิจารณาอีกทีนะคะถ้าเป็นเด็กๆก็อาจจะแบบไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มอะไรแบบนี้
ใช่ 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 ครับ ใช่ครับก็ดูเป็นเคสไป
อ่า โอเคคราวนี้เราชมห้องนี้ไปแล้วห้องอื่นๆก็จะมีดีไซน์การตกแต่งที่ไม่เหมือนกันอีกด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันครับผม
อ่ะเราไปชมห้องอื่นกันบ้างดีไหม
ได้ยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับ
ไปค่ะไปห้องข้างๆนี้กันไป
ครับ ครับจริงๆบ้านหลังที่สองก็จะอยู่แค่ตรงนี้เองครับชื่อบ้านดอกพุธ
อ๋อมีอีกชื่อหนึ่งด้วยแสดงว่าตรงนี้ก็คือมีดอกพุธเยอะเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับก็หน้าบ้านเขาจะเป็นดอกพุธเดี๋ยวเชิญขึ้นมาเลยครับ
อ่าคือก็จะมีแบบพื้นที่แบบเชื่อมถึงกันหมดเลย
ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือห้องดอกพุธนะคะคือจะมี layout อีกแบบหนึ่งแล้วก็จะมี step ขึ้นไปแล้วก็เป็นที่นอนอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
อ๋อก็ให้ความรู้สึกอีก feel หนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบ cozy cozy อยู่
ใช่ครับแล้วก็เนี่ยครับสังเกตได้ฟังก์ชันห้องจะเหมือนกันทุกอย่างเลยต่างกันแค่การดีไซน์ภายในนิดหน่อยแค่นั้นเองห้องนี้ก็ด้วยความที่เขาแบ่ง
อืม
step เป็น2ขั้นแยกโซนนั่งเล่นดูทีวีกับโซนที่นอนออกจากกันเนี่ยห้องเขาก็จะดูมีมิติมากกว่า
อืมดูเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับผม
โหห้องนี้ก็จะได้วิวอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะพักได้สองคนเหมือนกัน
ใช่ครับสองคนเหมือนกันครับแต่ว่าก็จะเสริมที่นอนได้เหมือนเดิมนะครับว่าข้างล่างที่เป็น sofa bed ก็เหมือนเดิมเลย
วิวห้องนี้ก็จะแบบได้เห็นวิวตรงกลางเลย
ใช่ตรงนี้จะเป็นตรงกลางรีสอร์ทพอดีครับ
แล้วอย่างห้องนี้ราคาเป็นยังไงคะ
ครับก็ราคาจะเหมือนกับห้องที่แล้วเลยครับคือบ้านพักทุกหลังเนี่ยราคาเท่ากันหมดเลยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก2,500ถึง 2,900แล้วแต่เดือนแล้วแต่ช่วง
อืม อ่า ก็คือไม่หนีจากนี้
ไม่หนีจากนี้แน่นอนครับ
โอ้ก็ถือว่าราคาแบบโอเคเลยนะเลือกห้องพักได้ตามใจชอบนะว่าใครแบบอยากชอบห้องแบบเป็น layout แบบไหนเห็นวิวอะไร
ครับ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อ
ได้ครับ
ไปค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลัง
ครับผมก็หลังนี้จะพิเศษกว่าหลังอื่นนิดนึงครับตรงที่หลังอื่นเขาจะอยู่ด้วยกันติดกันใช่ไหมครับแต่หลังเนี้ยก็จะได้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าเพราะว่าเขาแยกออกมาเลยหนึ่งหลัง
ค่ะ อืม อ่าโอ้โห
ใช่จริงๆแล้วหลังนี้เนี่ยมองเห็นวิวชัดที่สุดเลย
ใช่
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะไม่มีต้นไม้บังเลย
คือพอมองไปแล้วมันจะค่อนข้างโล่งแต่ว่าคือจริงๆอ่ะสามหลังเมื่อกี้วิวข้างบนก็สวยนะคือมันได้คนละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
feel กันหมดทุกหลังจริงๆอ่ะอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนอยากจะพักแบบไหนซึ่งห้องนี้
ใช่เป็นคนละแบบ
layout ก็ไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนกันครับ
คือมีความรู้สึกว่า space เขาค่อนข้างเหมือนแบบจะกว้างกว่านิดนึง
กว้างกว่าครับ อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะกว้างกว่าห้องอื่นๆ ด้วยความที่เราเอาไว้รองรับผู้สูงอายุเนี่ย step ภายในห้องนะครับก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับในห้องน้ำก็เหมือนกัน
อ่า อืม
ใช่
เหมาะมากๆเลยค่ะกับการมาเป็นครอบครัว คราวนี้เราก็ได้ชมห้องพักแต่ละแบบไปแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าคือน่าอยู่ทุกหลังจริงๆค่ะคืออยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสจริงๆนะแต่เห็นน้องพี่บอกว่าที่นี่คือไม่ใช่มีแค่โซนที่เป็นห้องพักอย่างเดียว
ใช่ครับก็จะยังมีโซนคาเฟ่อยู่ด้วยครับก็อยู่ใกล้ๆนี่เองครับเดินไปไม่ไกล
แสดงว่าต้องมีของกินวันนี้เตรียมเมนูเด็ดๆเอาไว้แล้วหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับผมที่นี่ตอนนี้เมนู signature ของเราจะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดงผัดผักบุ้งไฟแดงของเราจะไม่เหมือนกับที่อื่นอ่า
เฮ้ ยไม่เหมือนยังไงเดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะ
ครับ ผ่านเลยครับผม
ไปพี่หิวมาก
ก็คือผัดผักบุ้งตรงเนี้ยนะครับเวลาลูกค้าสั่งเนี่ยเราก็จะให้คุณป้าที่เป็นแม่บ้านเนี่ยครับเขาก็พายเรือไปเก็บมาสดๆเลยจากแม่น้ำตรงนี้นี่เอง
<laughs> โอ
ใช่ครับ
้
The destination.
การแบ่งปันหรือการให้คือวิถีชีวิตและพื้นฐานของสังคมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน บ้างแบ่งปันเวลา บางคนแบ่งปันความสุข หรือแม้แบ่งปันโอกาส และยังมีการแบ่งปันที่คนให้ไม่รู้ตัว
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
สลากกินแบ่งรัฐบาลทุกใบล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปัน เพื่อคุณภาพชีวิต เพื่อชุมชน เพื่อสังคม เราขอขอบคุณที่ให้โอกาสได้เป็นสะพานเชื่อมการแบ่งปันเหล่านี้ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
The destination.
อืมอย่างบ้านหลังนี้ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นบ้านน้องพี
ครับ ใช่ครับเป็นบ้านที่บอกว่าพี่อยู่เอง
อ่า
ครับแล้วก็ตรงนี้ที่เรายืนกันอยู่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของลานกลางบ้านนะครับที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเลยแล้วก็จะติดกับส่วนกลางก็ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับด้วยความที่คุณพ่อของผมเขากลัวว่าถ้าไม่มีสระว่ายน้ำเดี๋ยวหลานๆจะไม่มาหา
อ่าตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่คือเด็กๆก็ชอบมาเล่นน้ำกันอะไรเงี้ยครับก็คุณพ่อผมก็เลยจัดมาเลยครับหนึ่งสระ
แต่ว่าสระว่ายน้ำอันนี้ก็คือคนที่มาพักก็สามารถใช้บริการได้เหมือนกัน
ใช่ สามารถใช้ได้ทั้งวันเลยครับผมก็ สระเนี่ยจะปิดอยู่ประมาณสัก3-4 ทุ่มใช่ครับ
เมื่อกี้น้องพี่บอกว่ามีที่เป็นคาเฟ่ด้วย
ใช่ครับอยู่ฝั่งนี้เองครับผม
ไปเราไปดูคาเฟ่กันดีกว่า
ได้ ครับผมเชิญเลยครับ
ขนาดวิวที่คาเฟ่ก็ยังสวยเลยนะคะเนี่ยแล้วก็แบบเปิดโล่งมากเลยอ่ะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ที่สังเกตนะครับได้คือพื้นที่ทุกส่วนนะครับเราจะพยายามทำให้เชื่อมถึงกันหมดเลยนี่ถ้าเกิดว่าลูกหลานเราเล่นน้ำอยู่อะไรเงี้ยเราก็นั่งจิบกาแฟอยู่ตรงเนี้ยก็
แล้วก็ดูได้
ใช่ดูได้ใกล้ชิดเลย
และอย่างคาเฟ่ตรงนี้คือจริงๆก็สำหรับคนที่มาพักที่นี่อย่างเดียวหรือว่าคนข้างนอกก็มาได้
เราจะเน้น บริการเฉพาะลูกค้าที่มาพักเท่านั้นนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราต้องการทำให้ที่พักของเราเนี่ยเป็น private มากที่สุดขออภัยที่ว่าเราไม่สามารถรับลูกค้าข้างนอกได้จริงๆ
แล้วอย่างเมนูที่จะสั่งที่นี่ได้หรือว่าช่วงเวลาที่จะสั่งได้นี่คือได้ทั้งวันไหมคะ
ใช่ครับ เราจะแนะนำเป็น last order เนี่ยประมาณสัก6 โมงเย็นครับไม่เกินเพราะว่าส่วนมากที่ลูกค้าจะสั่งกันก็คืออาหารเย็นใช่ไหมครับ
อืม
แล้วช่วงเวลาที่ดีที่สุดของที่เนี่ยครับก็คิดว่าคงจะเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินจะได้ทานข้าวไปด้วยแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วย
โอ้โหบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะคะก็อยู่ริมน้ำด้วยเนาะแล้วก็ชมแบบบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินได้นี่อย่างที่บอกว่าโซนคาเฟ่ตรงนี้คือสามารถสั่งเป็นเมนูประมาณไหนได้บ้างอะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับก็หลักๆเราจะมีเป็นเครื่องดื่มนะครับหลากหลายแนวเลยก็จะมีเป็นพวกกาแฟเป็นพวกน้ำผลไม้ปั่นอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็อย่างถ้าเกิดลูกค้าเกิดหิวขึ้นมาระหว่างวันเนี่ยปกติแล้วครัวซองเนี่ยจะอยู่ในอาหารเช้าใช่ไหมครับแต่ว่าก็สามารถให้เราอบให้ทานได้เหมือนกันระหว่างวันใช่ครับผมในแล้วก็ในส่วนของหวานเนี่ยอันเนี้ยจะไปตามหามาจากร้านนู้นร้านนี้บ้างตามละแวกเนี้ยแหละครับแล้วก็จะสลับสับเปลี่ยนกันมาลง
โอ้โหคือถ้าเกิดมาแต่ละช่วงก็จะเจออะไรที่ไม่ซ้ำกันด้วยโอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่ ไม่เหมือนกันใช่ครับ
คราวนี้ก็มีอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คืออาหารของที่นี่นั่นเองเขาบอกว่ามีความพิเศษด้วยในแต่ละเมนูจะพิเศษยังไงเดี๋ยวให้น้องพีช่วยเล่าดีกว่า
ครับเมนูแรกที่จะขอแนะนำนะครับก็คือจะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดงตัวนี้เลยครับก็คือผัดผักบุ้งตรงนี้นะครับเราก็เวลาลูกค้าสั่งเนี่ยเราก็จะให้คุณป้าที่เป็นแม่บ้านเนี่ยครับเขาก็พายเรือไปเก็บมาสดๆเลยจากแม่น้ำตรงนี้นี่เอง
โอ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกค้าสั่งเนี่ยเราพอเราไปเก็บมาสดๆเนี่ยเรามาผัดมันก็จะกรอบ
้ อืม
อร่อยเป็นพิเศษ อะไรเงี้ยครับนี่ก็จะเป็นเมนูไฮไลท์ที่เราแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านที่เขามากัน
ค่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดงแบบเก็บสดๆเลยนะ
ใช่ครับเมนูต่อไปที่จะขอแนะนำก็จะเป็นกุ้งเผาแล้วกันครับอันนี้อาจจะมีประวัตินิดหน่อยก็คือตัวผมเองเนี่ยจะมีญาติอยู่ที่ทางฝั่งแม่กลองอะไรเงี้ยครับแล้วญาติของผมเขาทำเรือประมงเราก็เลยเหมือนจะ
ค่ะ
contact กับเขาให้เขาแบบว่า เวลาเขาได้กุ้งมาจากทะเลอะไรเงี้ยครับก็จะให้เขาคัดมาให้เลยใช่เพราะฉะนั้นก็คือจะส่งตรงมาจากแม่กลองอะไรประมาณนี้
นี่
ขอแนะนำเป็นยำวุ้นเส้นทะเลครับแล้วก็เป็นต้มยำ
ค่ะ
กุ้งน้ำข้นก็แล้วกัน
ว้าวนี่ก็กุ้งเหมือนกัน
ใช่ครับ
และมีอีกค่ะนี่คือเป็นเมนูอาหารเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นอาหารเช้าครับก็อาหารเช้าหลักๆจะมี3อย่างนะครับและอย่างที่เห็นเนี่ยก็จะมีเป็น
ค่ะ
American breakfast กับเป็นชุดไข่กระทะแล้วก็จะมีการอบครัวซองสดๆใหม่ๆมาให้ด้วย
โอ้โห
ใช่
คืออยากบอกว่าตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะคะแล้วก็คืออาหารเช้าแต่ละจานน่ะเครื่องเขาแน่นมากเลยนะ
เครื่องแน่นๆใช่ครับ
รับรองเลยว่าจานหนึ่งคืออิ่มเลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะยังมีน้ำด้วยโอ้โหสีสันสดใสมาก
ครับผม ก็น้ำนะครับไฮไลท์ของที่นี่ส่วนมากที่เราจะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นน้ำผลไม้ปั่นเป็นอะไรก็ได้อย่างเช่นที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็จะมีเป็นน้ำส้มปั่นนะครับมีน้ำแตงโมปั่นแล้วก็อันนี้จะเป็นมะพร้าวปั่น
อืม อืม ว้าว
ใช่ครับก็เครื่องดื่มพวกนี้นะส่วนมากลูกค้าก็จะชอบเพราะว่าเหมือนเขามาอยู่กับธรรมชาติทั้งทีอะไรเงี้ยก็เหมือนได้การได้ทานผลไม้อะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างเข้ากันดี
อืม เข้ากับบรรยากาศแล้วก็ชื่นใจด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับผมเย็น
คราวนี้อยากชิมแล้วล่ะค่ะน้องพีค่ะโอ้น่ากินทุกเมนูเลยเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยขอชิมทั้งหมดนี้เลยแล้วกันนะ
ๆได้ครับยินดีเลยครับผม ได้ครับ
มาค่ะลุยค่ะ อืม อร่อย อืม รสชาติดีจริงๆมาย่อยซะหน่อยดีกว่านะคะคือตอนนี้แน่นเลย
ได้ครับ ก็ตรงนี้นะฮะเราจะอยู่กันที่ท่าน้ำก็เดี๋ยวพี่จะพาพี่แพรวไปพายเรือกัน
อ่า
นะครับ
The destination.
เจาะลึกความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจ วิเคราะห์เทรนด์ธุรกิจมาแรง เกาะติดทุกเรื่องราวของโลกการค้าการลงทุน ใน Business Watch พบกับโสพล ณวรัตนาพงษ์และชยาทิพย์โลจนะโกสินทร์วันจันทร์ถึงศุกร์ 21:15 น.ถึง 22 น.และวันอาทิตย์ 21 น.ถึง 22 น.ทาง TNN ช่อง 16
ประชาชนยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อเนื่องสำเร็จเกือบ 6,500,000 คน นายกรัฐมนตรีอังกฤษเยือนสหรัฐผลักดันเจรจาข้อตกลงเรือดำน้ำนิวเคลียร์ออคัส ติดตามได้ใน TNN News ข่าวเย็น 15:30 น.เป็นต้นไป
The destination.
ครับพี่แพรวอาหารที่ทานเป็นไงบ้างครับ
โหอร่อยทุกเมนูเลยค่ะคือเซอร์ไพรส์มากทำไมผักบุ้งมันกรอบขนาดนี้
<laughs> ก็บอกแล้วว่าเพิ่งเก็บมาสดๆเลยครับผม
โอ้คือแบบพอกินสดๆแล้วคือมันกรอบมากไม่มีความเหนียวเลยส่วนกุ้งนี่คือแบบเนื้อเน้นๆนะคือกินแค่แบบชิ้นสองชิ้นตัวสองตัวนี่คือก็อิ่มแล้ว
ครับ
ทุกเมนูอร่อยมากเลยน้องพี
ดีใจที่พี่แพรวชอบนะครับก็เห็นเพิ่งกินอิ่มๆก็เลยจะพาพี่แพรวมาออกกำลังกายซะหน่อย
ดีเลยค่ะมาย่อยซะหน่อยดีกว่านะคะคือตอนนี้แน่นเลย
ได้ครับ ก็ตรงนี้นะฮะเราจะอยู่กันที่ท่าน้ำก็เดี๋ยวพี่จะพาพี่แพรวไปพายเรือกันนะครับ
แล้วพี่สามารถพายไปได้ถึงประมาณตรงไหนอะน้องพี
ครับก็ถ้าเกิดดูตรงเนี้ยครับเราก็จะมีบริเวณที่จัดเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับจะไม่แนะนำให้พายออกไปไกลกว่านี้
ก็คืออยู่ในตรง
ก็คือ อยู่ในบริเวณเนี้ยหน้ารีสอร์ทเนี่ยครับก็จะปลอดภัยที่สุด
นี้ งั้นพี่ขอไปพายเรือก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับผม
โอเคไปกันค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างครับพี่แพรวมาเที่ยวบ้านพี่วันนี้
โหบ้านน้องพีน่าอยู่มากเลยค่ะแล้วก็ห้องพักแต่ละห้องที่ให้แขกมาพักได้คือน่าอยู่ทุกห้องจริงๆอ่ะอาหารที่นี่ก็อร่อยมีกิจกรรมให้ทำเยอะด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่างหนึ่งที่พี่ชอบก็คือว่าแม่น้ำสายนี้คือเรือมันไม่ได้สัญจรเยอะมันทำให้แบบ
ใช่ครับ
รู้สึกว่ามาพักผ่อนจริงๆแล้วก็ให้บรรยากาศที่เงียบแล้วก็สงบมากๆถือว่าดีมากๆจริงค่ะอยากจะแนะนำเลยนะคะใครที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็แวะมาได้ฝากช่องทางติดต่อนิดนึงดีกว่าน้องพี
ได้ครับก็ถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับอยากจะจองห้องพักสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับกับช่องทาง LINE นะครับที่พนวนาครับมีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผม
ทักเข้ามาได้เลยนะคะบอกก่อนเลยว่าต้องรีบจองนะคะเพราะว่าคนเข้ามาพักทุกวันจริงๆค่ะ <laughs> เชื่อว่าใครที่ได้มาก็ต้องติดใจอย่างแน่นอนเลยค่ะอย่างในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะน้องพีขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
สำหรับช่วงสำรวจรอยยิ้มผลิตความสุข The Series วันนี้นะคะจะพาไปชมภารกิจปกป้องทรัพยากรใต้ท้องทะเลไทยของเหล่าอาสาสมัครที่เปลี่ยนเรื่องน้อยนิดให้มีคุณค่ามหาศาลกับตอนทุ่นหยุดภัยค่ะจะเป็นยังไงไปชมกันเลย
คุณกำลังอยู่กับสำรวจรอยยิ้มผลิตความสุข by PTT EP กับกิจกรรมที่จะเปลี่ยนเรื่องน้อยนิดให้มีคุณค่ามหาศาล และวันนี้ครับเราอยู่กันที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับภารกิจปกป้องแนวปะการัง และนี่ก็คืออาสาสมัครทั้ง 7 คนจากชมรมดำน้ำปตทสผ.อัดเดียวนะ มันต้อง7 คนสิ เอ้าหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ เอ้า เดี๋ยว เฮ้ยใครช่วยดูพี่เขาก่อน โอ้ยทีมงาน โอ้ยดูแลกันหน่อย เริ่มต้นได้สวยครับ คืออย่างนี้ครับต้องเล่าย้อนไปนิดนึงนะครับวิกฤตปะการังฟอกขาวเนี่ยเริ่มมีผลต่อความสวยงามของทะเลไทยและส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่แก่ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางธรรมชาติใต้ท้องทะเล ซึ่งเป็นทรัพยากรที่เป็นจุดเริ่มต้นของการประมงการท่องเที่ยวแหล่งอาหารอาชีพและรายได้ของคนจำนวนมากปตท.สผ.จึงร่วมมือกับพันธมิตรจัดทำโครงการ แหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ทะเลครับ โดยการนำเรือรบหลวงที่ปลดประจำการแล้วอันได้แก่เรือหลวงปราบ และเรือหลวงสัตกูดมาวางลงสู่ท้องทะเล เพื่อสร้างให้เป็นปะการังเทียมขนาดมหึมา จนกลายเป็นแหล่งดำน้ำที่สร้างโดยมนุษย์ที่เป็นที่รู้จักในหมู่นักดำน้ำทั่วโลกเพื่อลดผลกระทบจากการดำน้ำในแนวปะการังธรรมชาติเมื่อมีปะการังเทียมมาทดแทนแนวปะการังธรรมชาติก็มีโอกาสได้ฟื้นตัวเร็วขึ้นระบบนิเวศก็กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง นอกจากโครงการแหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ทะเลแล้วปตท.สผ.ยังได้จัดทำทุ่นจอดเรือเพื่อช่วยแก้ปัญหาการทิ้งสมอทำลายแนวปะการัง เพราะทุกครั้งที่มีการทิ้งสมอหนักเป็นสิบๆ กิโลกรัมลงทะเลนั่นหมายถึงแนวปะการังใต้น้ำจะมีโอกาสแตกหักและตายได้ถ้าแนวปะการังตายฝูงปลาน้อยใหญ่ก็จะขาดที่อาศัยหลบภัยจนเสี่ยงสูญพันธุ์ ซึ่งจะเกิดผลกระทบกับระบบนิเวศห่วงโซ่อาหาร นั่นจึงเป็นที่มาของภารกิจปกป้องแนวปะการังในวันนี้นะครับ อาสาสมัครของเราเนี่ยจะต้องทำการเปลี่ยนทุ่นจอดเรือที่สึกหรอจากกาลเวลาและน้ำทะเลซึ่งมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับต้องเรียนรู้วิธีการผูกเงื่อนต่างๆจากผู้เชี่ยวชาญ ตอนลงไปผูกเชือกใต้น้ำจะได้คล่องแคล่ว และผู้เชี่ยวชาญด้านการผูกทุ่นที่จะมาสอนเราในวันนี้นั่นก็คืออาสาสมัครจากชมรมรักเกาะเต่า ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของชุมชนและผู้ประกอบการบนเกาะเต่าเพื่ออนุรักษ์และดูแลทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นและให้ความรู้ความเข้าใจกับชุมชนถึงการท่องเที่ยวเกาะเต่าอย่างยั่งยืนนอกจากนี้ครับยังมีนักดำน้ำอาสาสมัครชาวต่างชาติที่จะมาช่วยกันผูกเชือกที่มีขนาดใหญ่ให้เป็นเงื่อนสำหรับใช้กับทุ่นจอดเรือ
You much stronger than me.
จนกระทั่งทุกคนช่วยกันผูกเงื่อนได้สำเร็จครับ ภารกิจต่อมากำลังจะเริ่มขึ้นที่กลางทะเลครับ อาสาสมัครของเราเนี่ยจะต้องแบ่งออกเป็น2ทีมนะครับนั่นก็คือทีมที่1จะต้องดำน้ำลงไป เพื่อที่จะทำการเก็บทุ่นชุดเก่าที่เปื่อยแล้วกลับขึ้นมา ส่วนทีมที่2จะต้องคอยลำเลียงทุ่นชุดใหม่จากผิวน้ำ ไปให้ทีมที่1ทำการเปลี่ยนครับ แล้วตอนนี้อาสาสมัครจากปตท.สผ.จะพาทุกคนดำดิ่งสู่ท้องทะเลไทยครับ งานนี้บอกเลยว่าต้องทำงานกันเป็นทีมเพราะทั้งเชือกทั้งทุ่นและอุปกรณ์ต่างๆเวลาอยู่ใต้น้ำแล้ว มันจะหนักมากนะครับ เห็นไหมครับต้องช่วยกันขนลงไปใต้น้ำใช้แรง ทีมที่หนึ่งที่ล่วงหน้าลงไปก่อนนั้นก็เพื่อจะตัดเชือกเส้นเก่าที่มันอยู่ใต้น้ำมานานมากแล้วออก แล้วก็เก็บเศษเนี่ยขึ้นไปทิ้ง ส่วนทีมที่สองนำเชือกใหม่ลงไปต้องใช้วิชาเงื่อนที่เรียนมาเมื่อเช้าจัดการผูกเชือก ยึดทุ่นไว้ที่ฐานเพื่อไม่ให้ทุ่นลอยไปไกล ความยากนั่นก็คือเงื่อนที่เรียนมาเมื่อเช้าอ่ะจะจำกันได้หรือเปล่า ผูกไปผูกมาแบบนี้วันนั้นทั้งบ่ายครับต้องบอกว่า เราเนี่ยรับมือกับสภาพอากาศที่โหดร้ายมากๆเดี๋ยวฝนตกหนัก จู่ๆแดดก็ออกสลับกันอยู่แบบเนี้ย แต่อาสาสมัครของเราก็มุ่งมั่นทำภารกิจผูกทุ่นกลางทะเลจนสำเร็จ ตลอดระยะเวลากว่า10 ปีที่ผ่านมา การวางเรือหลวงปราบและสัตตะกรุดลงสู่ใต้ท้องทะเลอ่าวไทยมีส่วนช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศจนปัจจุบันนี้มีชนิดปลาเพิ่มขึ้นเป็น60 ชนิด รวมถึงการสร้างทุ่นสำหรับจอดเรือก็ถือเป็นส่วนสำคัญในการช่วยรักษาแนวปะการัง ไม่ให้ถูกทำลายสร้างความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามก่อให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวแก่ชุมชนในท้องถิ่นให้มีความสุขและรอยยิ้มกันทั่วหน้าจากความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็ทำให้โครงการนี้ได้รับรางวัลการันตีในระดับนานาชาติมากมาย ส่วนตอนหน้าจะเกี่ยวกับอะไรจะไปลุยกันที่จังหวัดไหนต่อติดตามกันได้ในสำรวจรอยยิ้มผลิตความสุขบาย PTT EP
มาถึงช่วงพิเศษสำหรับแฟนๆ รายการ The Destination ของเราแล้วนะคะพอมีของที่ระลึกประจำสัปดาห์มอบให้ด้วย ถ้าหากว่าตอบคำถามของเราได้ถูกต้องค่ะคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า ห้องพักทั้ง 3 ห้องที่แพรพาไปชมนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไรกันบ้าง ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งมาได้เลยที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ ใครตอบถูกรับของที่ระลึกประจำสัปดาห์ไปเลย ส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยแล้วก็ชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบบรรยากาศบ้านริมน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนแบบมานอนบ้านญาติมานอนบ้านเพื่อน สงบสบายแล้วก็อบอุ่นแบบนี้เนี่ยแนะนำเลยค่ะ ให้มาที่นี่นะคะ บ้านริมน้ำพนาวนาอยู่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนั่นเอง บอกเลยว่าจะฟินแล้วก็ชิลสุดๆ ไปเลยค่ะ ส่วนใครที่ชมรายการของเราตั้งแต่ต้นไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ ไปชมย้อนหลังกันได้นะคะ ที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะอ๋ออย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
The destination.
ประชาชนยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อเนื่องสำเร็จเกือบ6,500,000 คน นายกรัฐมนตรีอังกฤษเยือนสหรัฐผลักดันเจรจาข้อตกลงเรือดำน้ำนิวเคลียร์ออคัส ติดตามได้ใน TNN News ข่าวเย็น 15:30 น.เป็นต้นไป